สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีก สิบแปดกิโลนะคะ นี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนะคะกังหันลมนี่ เพราะว่าทางนี้จะเห็นชัดนะคะ ก็เลยให้ดูก่อน นี่นะคะทุกคน โอ้ หลายต้นมากเลย นี่นะคะ นับมา หนึ่งสอง แล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ทางนี้ด้วย นี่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  แปดเก้านะคะ โอ้ เราก็จะไปใกล้ๆตรงนี้แหละนะคะ เราจะมาเอาสารนะคะ เอฟ ซี ต้นสารก็คือคล้ายๆหวายแต่มันจะเล็กกว่า เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายตรงนู้นด้วย อันนี้ถ่าย ทางนี้ก่อนนะคะ นี่หมุนอยู่ติ้วติ้วติ้วอยู่นะคะ เขาเรียกว่ากังหันลม อยู่ที่นิคมคำสร้อยนะคะ จังหวัดมุกดาหารนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้นะคะ นี่แหละเด้อสารนะ ไม่ใช่สารมุกดาหารนะคะ อันนี้สารกินได้เด้อนี่ป้าดมีแต่อันมาเมาเด้อค่ะเด้อนี่ นี่
สารนิคมกินได้
สารนิคม สารภูหลวงก็มีอยู่แต่ว่ามันแล้งแล้วเราก็ต้องมาหาสารที่เขาปลูกไว้ตามบ้านนะคะ อืมเดี๋ยวเราจะฉีกยังไงนี่ อ่ะ ท่านเป่าได้แล้วนะ อืมเดี๋ยวเราค่อยตัดทีหลังนะพ่อ ฉีกกองไว้ก่อน เออ นั่นละ โอ้ยมีแต่นอใหญ่ๆ เดี๋ยวจะซื้อกลับไปปลูกอยู่นะนี่
มีขายอยู่แล้ว
มีขายใช่ไหมอันเบี้ยมันนะบอ บ้านยายท้ายมีขายอยู่บอ นออันอันต้นสารนี่ แล้วสิโทรให้อยู่ โอ้ยมีแต่ยอดอ้วนๆนะคะ เอฟ ซี เอ้ยงามขนาดเลย นี่ปุ้ย โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนเด้ พ่อจะเอาไปปลูกแซมไผ่นะคะนี่ เอฟ ซี นี่นะนี่อ้วนๆนี่อันยอดยาวๆนี่นี่เหมือนอ้วนๆอ้วนหมดเลย มาเอามาหาเอาแต่นองงามๆ แต่พ่นก็ฉีกไว้ให้แล้วค่ะนะคะสิบกิโล โอ้ย ยายทุ่มสิพอซ้ำหวายเนาะ <laughs> งามงามนี่ เอามาเบิ้งบัดนี้ มือแรกนี่ปอกสารอันนี้แหละเนาะผู้โอ้ย เออเอาเลยเอาเลยแล้วก็ฉีกเอาให้หมดเลย เอาไปปลูกแซมไผ่มันจะงามอยู่บ่พ่อ ไปลองดูเนาะ ไปซื้อเอาจากบ้านเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวไปเอา ปกติเราฉีกมันจะหักแป๊บมันบอก
กันออกมาสี่หักแตกดองเลย
<laughs> มา นี่นะคะโอ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทีเดียวนะคะ โอ้
เราอยากให้มันใหญ่
เอาไปขายแล้วต้องเอาแกนแกนบ่ <laughs> อ่ะ เราอยากให้มันใหญ่พ่อนิ่มบอกนี่ เออ นี่เขาเรียกว่าหน่อสารนะคะ ลามไปเรื่อยเนาะปลูกปลูกไม่เยอะแต่ว่ามันแล้วมันลามไปนี่เยอะอันนี้ต้นอะไรนี่ พ่อ ต้น
แม่สาร
แม่สาร <laughs> แม่สารก็มีบัดนี้โอ้ย นี่นะคะเดี๋ยวไปเอามีดมาก่อนช่วยกันฉีกนะคะ อืมมันจะยอดอวบๆใบนี่ก็ประดับได้นะคะ เอฟ ซี นี่ใบเขางามมากเลย นี่เขาเรียกว่าใบสารโอ้ยมีแต่เมาๆเนาะ นี่เด้อค่ะลำมันยาวขนาด ยาวแบบนี้นะมันจะได้เยอะถ้าถ้าตามภูเขานะมันน้อยนะคะ มันจะเล็ก เดี๋ยวค่อยไปเอามีดก่อนมาฉีกน้ำ ค่ะมาถึงแล้วโอ้อันนี้เสากังหันลมนะคะ กอดไม่หุ้มแล้วอันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้สูงกี่เมตรนะ ป๊อด นี่ค่ะ เอฟ ซี ใหญ่มากเลย อันนี้เท่าไหร่พ่อ
สูงเป็นร้อยเมตรพุ่นน่ะมั้งนี่
ป๊อดใหญ่มากเลย
เท่าหอโบสถ์พุ่นน่ะ
วันนี้เป็นบุญนะคะได้มาชม
พัดท่อด้วย
ป๊อ
เปรียบเทียบรถกับนั่นนี่
ด เปรียบเทียบรถเหรอ
เออรถกับ
เล็กนิดเดียวรถเรา นี่ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอันนั้นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู กี่เสานี่
เออมามา
อันนี้เราขึ้นมาดูเลยนะคะ อันแรกๆคือส่องมาทางด้านนู้น
ต้นนี้ว่าที่ไกลๆนี่
น่าจะใช่ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยป้านี่นะสองเสาเรียงกันนี่ที่เราส่องมาทางด้านนู้นนะ นี่ หมุนอยู่ นี่ ส่องมาก็เห็นแบบนี้เลย กังหันลม นี่นะคะอันนี้อีกป้าด เอฟ ซี เอ้ย ใหญ่มากเลยนะคะ กอดไม่หุ้มแล้วอันนี้ชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะโอ้สวยมากเลยเห็นชัดๆเลยนะคะเนี่ย จุดชมกังหันลมนะคะ โอ้แต่ละต้น โอ้นะคะ โอ้หมุนอยู่นะคะนี่ สวยมาก บางคนก็มาทานข้าวที่นี่นะ นี่จุดชมวิวก็จะปลูกทานตะวัน ลงไปได้ นี่พ่อมายืนตรงนี้ มาเอาสารนี่โอ้ โอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกนะคะ โอ้กังหันลม มีกระท่อมให้นั่งทานข้าวด้วยนะคะ อืม โน่จะนั่งตรงนั้นบ่ลูกโอ้เซลฟี่เซลฟี่ แดดร้อนลูกแดดร้อน ไปไปไปเข้าร่มกับ เร็ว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  ไปเข้าร่มโอ้ ตรงนี้ยิ่งโลดป่องเลยล่ะนี่หิมะ อ้าวอันนี้เขาทำด้วยฟากเนาะงามแท้ เออนั่นแหละขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย โอ้เขาเอาฟากเห็ดเนาะอันนี้ ตามยัง เออเอายืนยืนใครจะยืนใครจะนั่งเนี่ย หันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามา
มาพี่มาพี่
โอ้
พี่ไปอยู่ทางพี่เออนั่งนี่นี่นี่
เออ นั่งลงลูกนั่งลงนั่งเลย
หันหน้าไปพุ่น
เออนั่งลงนั่งลง
นั่งลง เออยืนเบิ่งต้น
นั่งลงโอ้ยสุดยอดเลย จะถอยออกมาอีกนิดนึง คืองามแท้
แล้วก็ยิ้ม มองกล้องมั้ง
เรียบร้อยแล้วลูก ปาดคักขนาดเลย
เซลฟี่
สุดยอดสุดยอดเซลฟี่เลย
เออเอาลุก
อันนี้ทำจากหญ้าคาแล้วก็กลมๆนี่อีกไม้ไผ่นะเนี่ย โอ้ยสุดยอด เฮ็ดกับเป็นกับเบิ้งนูแบบเขาหันนะ ถ่ายเอาเลยแบบนะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะกังหันลม แต่ก่อนก็ไม่ได้มาดูแต่วันนี้ได้โอกาสนะคะมาเอาสารกับหวายก็เลยแวะมาเลยนะคะ พูน โอ้แต่ละต้น มีทั้งหมดสามสิบบ่พ่อ สามสิบกว่าต้นนะคะ โอ้ นี่แหละเอาวิวนะคะฝาก F เอฟ ซี ด้วยวันนี้ มันน่าจะมีอีกฝั่งหรือเปล่า นี่นะคะเราก็ได้มาเที่ยวนะพ่อ ถือว่าได้มาชมวิวนะคะ
หลุดปลาตอดเนาะ
เออก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งเมื่อกี้ในหนึ่งคัน
ถ้ามีจุ่มขาย
น่าจะได้ขายดีเนาะ
ขายน้ำขายขนมขาย
ก็นี่นะคะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาชมกังหันลมนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปก็จะเดินทางกลับเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ ตามนะคะดูคลิปให้จนจบทุกคลิปนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ